ทุกคนขอต้อนรับสู่คาเฟ่คุโรมิมาแล้ว นี่นะคะก็คือเมนูของทางร้านค่ะมีหลายเมนูเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีแบบว่าเวลารอของกินก็จะสามารถเล่นวาดรูปหรือทำอะไรก็ได้ตรงโซนนี้ค่ะก็เรียกว่าโซนกิจกรรมนั่นเองค่ะและก็โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าค่ะมีทั้งชุดสวยๆหรูๆแบบนี้ หรือชุดอยู่บ้านธรรมดาค่ะ ก็มีหมดเลยค่ะ ร้านเปิดใหม่คุโรมิมาแล้วค่ะ วันแรกก็มีทีท่าว่าจะร้านเจ๊งแล้วอ่ะ
โอ้และคน มืดจนไปดูกว่า
เฮ้ยลูกค้าคนแรกมาแล้ว
เฮ้ยสวยจังคนนี้อุ้ยนั่นคนนี้สวยจังมาก
ใช่ค่ะร้านของเราตกแต่งด้วยคุโรมิและเมนูอาหารก็เป็นคุโรมิด้วยนะคะ
และมีอะไรอร่อยบ้าง
เมนูที่อร่อยและเป็น signature ของร้านก็คือเมนูบัวลอยคุโรมิค่ะ
โอเคตัดมาหนึ่ง
ได้เลยค่ะระหว่างรอนะคะลูกค้าก็เชิญไปนั่งที่โต๊ะคุโรมิที่เป็นกิจกรรมได้นะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่เอาคุโรมิมาเลย หนึ่งอัน ใส่อันที่เป็นลูกๆลงไป ก็ราดน้ำกะทิ
เล่นจากูชิก่อนนุ่มเล่นมาก
มาแล้วค่ะ
น่ากินมาก อร่อยมาก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะต้องการอะไรหรอคะ
โอเคก่อนนะคะ
โอเคค่ะนี่เชิญนั่งที่โต๊ะก่อนเลยนะคะ
โอเคค่ะ สวัสดีมีของเต็มเต็มเลย
เมนูมาแล้วค่ะ
เมนูเยอะเลย อย่าออกอย่าเก็บแบบนี้ค่ะ
บัวลอยใช่ไหมคะโอเค
ใคร
บัวลอยคุโรมิหนึ่งรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่แล้วค่ะแค่นี้แล้วค่ะ
แต่ในระหว่างที่นั่งรออาหารตรงนี้ค่ะก็สามารถเล่นของเล่นไปได้ด้วยค่ะโอเคค่ะรอสักครู่นะคะ
อันนี้คืออะไรนะนุ่มนิ่มจังเลยนี่คือตาคูชื่อนายลองบีบดูอ๋อโอเค ฟินมาก
นี่ค่ะเสร็จแล้ว
โอ้โหสวยมากฮะทำไมตาสวยจังอ่ะ
ของลูกค้าก็สวยนะคะแต่มันคนละสไตล์กัน
อยากชิมแล้ว
นี่ค่ะช้อน
อร่อย
ลูกค้าติดใจฝีมือบัวลอยของเรา
โอ๊ยเจ็บแล้ว ชิ้นหนึ่งด้วยค่ะได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ โอเคค่ะของลูกค้านะคะก็1ถ้วยก็20 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ คุณลูกค้าคะมันยังไม่พอค่ะ ขอบคุณค่ะตอนนี้พอแล้ว
เอาไปให้หมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ก็เลยกลับบ้านดีกว่า
ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่ขายได้แค่2ถ้วยเอง
โอ้โห นี่คาเฟ่เปิดใหม่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ดูจากเมนูตรงนี้ได้เลยค่ะ
บัวลอยคุโรมิ มีบิงซูคุโรมิด้วยอ่ะถูกด้วยเนี่ยงั้นขอบิงซูคุโรมิถ้วยหนึ่งค่ะ
บิงซูคุโรมิ โอเคค่ะแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคแค่นี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเชิญไปนั่งตรงนู้นได้เลยค่ะ
สุดยอดเลยเนี่ยโอ้โห มีเสื้อผ้าคุโรมิด้วยล่ะไหนอ่ะ ว้าวโห ชุดนี้น่ารักจังแต่มีแต่เสื้อผ้าเด็กทั้งนั้นเลย
โอ๊ย อะไรเนี่ยทำบิงซูไงคะ
ออกบิงซูร้านนี้เขาทำอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะทำแบบนี้ปกติค่ะไม่งั้นเดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ
โอ้โห ก้อนอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะต้องบริหารกรามบ้างค่ะลูกค้า
ทำไม คุณแม่ค้าไม่ยอมคุยตั้งแต่แรกอะคะเนี่ย
โอเคค่ะ
โอ้ อย่างนี้กว่าจะได้กินก็ละลายหมดแล้วเนี่ยโหย ทำเป็นปะเนี่ยยังเด็กอยู่เลยพ่อแม่อยู่ไหนอะน้อง
ใช่พ่อแม่ทำงานเสร็จแล้ว
โอ้ยช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยเหรอ
ขอบคุณนะคะลูกค้าที่ช่วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอทำเองมันก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริง แต่ถ้าทำเองอย่างนี้ขอกินฟรีได้ไหม
ไม่ได้
นี่ขนาดอุตส่าห์เสียแรงเสียกายเสียใจเลยเนี่ย โอ้โหยแม่ค้าขี้งกชะมัดเลย
เก่งมากเลยล่ะค่ะลูกค้า
ตกลงรีร้านแข่งกันได้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้แม่ค้าตกแต่งแล้วกัน
โอเคค่ะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานเข้าไปเลย
โห น่ากินจังเลยอ่ะ ว้าว สวยมากเลยเนี่ย เหมือนรสองุ่นเลยเนี่ยรสองุ่นหรือเปล่านะ ลองชิมดูแล้วกัน ขอชิมพร้อมกับอันนี้เลย อร่อยมาก
เหรอคะ
อร่อยมากกินนี้ได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้ค่ะนั่นเขาตกแต่งเฉยๆ
อ้าวเหรอโถ่ยนึกว่าฟองดองโอ้โหว้าวอร่อยอ่ะ ตรงนี้โรยซอสอร่อยมากเลยอ่ะแล้วกินกับอันนี้นะอร่อยอร่อยละมุนในปากมาก เอาซอสเพิ่มได้ไหมอ่ะอร่อยมากเลย
ได้ค่ะ นี่ค่ะสามารถโรยเองได้เลยค่ะ
แม่ค้าก็ใจดีใจดีให้โรยซอสให้ได้ด้วยอ่ะ ดีเลยอ่ะอยากลองชิมด้วยกันไหมครับแม่ค้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็นี่มันของลูกค้าเนี่ยค่ะ คราวหน้าก็มาร้านนี้อีกด้วยนะคะเพราะว่าเราจะจัดเป็นธีมอื่นเพราะร้านเราอ่ะจะจัดเป็นทุกๆธีมเลยค่ะธีม
โห
My Melody ชินามอนคุโรมิหรือเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้โหจริงเหรอเนี่ยดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวจะมาทุกรอบเลยนะ
โอเคค่ะแล้วผู้ชมล่ะคะอยากมาร้านเราไหมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องใยไหมชวนเล่นด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย